ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบินดอนเมือง
เราจะไปไหนกัน
ทริปนี้เราก็จะไปโอซาก้ากันนะคะ แต่ว่าเปล่าเราไม่มีทริปที่แล้ว ไม่มี vlog ทริปที่แล้ว แต่ครั้งก่อนเราก็ไปไหนกันวะ ที่มีดิสนีย์อะ
โตเกียวจ้ะ
เด ทริปนี้เราก็จะพาทุกคนไป โอซาก้ากันนะคะ
เป็นแบบสกูตบิดมาก สกูตบิด เออแม่งไม่เล่นกับกูเลย Nintendo Oh my god
ถึงต้องไปต่อ
คันไซ International Airport โอ้
บาบริสุทธิ์
เป็นไงล่ะ ผู้หญิงใจดี
ไม่ดีอะถามทำหอยแม่งก็เขียนอยู่ปะวะ
ทดสอบภาษาอังกฤษครับ 日本人ですか
ก็ก็นึกไม่ออกจริงๆ ชื่อโรงแรมอะ แต่ตอบไปแค่ว่าเออแม่งอยู่แถวชินโอซาก้าค่ะ โหแล้วมาขึ้นวันแบบ
ว้าว หกร้อยเยน
ลืมปิดกล้อง
แบตหมดแล้วบอก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสามสิบเจ็ดนะคะ เราก็กำลังจะไปเที่ยวกัน
We will be stopping at Joyo, Tamamizu, and Kizu before arriving at Nara. Thank you for using J R West. Uji. Uji.
เนี่ยใส่เขาอ่ะอย่างนี้ จริงๆเราจะไป อีนาระ แต่ว่าเราดันมาผิดนะฮะ เราก็เลยมาลงอูจิ แทน
ว้าว
ทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลยโคโค่ชอบ <laughs> โคโค่ชอบทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลย โคโค่ถูกใจสิ่งนี้ เนี่ยเหรอ เราจะเดินไปไหน เพื่อนอีฟเขาหมดเกี่ยวกาดอีกแล้วทุกคน
หิว
เพื่อนอีฟหิวอีกแล้ว รีวิวโค้กซีโร่ที่ญี่ปุ่น มื้อแรก
ซ่ามาก ชอบ
คนดื่มกับโค้กอะไรซ่ากว่ากันคะ <laughs> หน้า อันนี้คืออะไรวะ ฟุ หน้าศาลเจ้าฟูชิมิอินารินะจ๊ะ มืดค่ำ ฝนตกด้วย เพื่อนอีฟมืดขนาดนี้ยังจะต้องทาอีกเหรอ
ปากแห้ง
ปากแดงไม่มีแรงเดินครับผม ปากไม่แดง วันที่สามกับการเดินทางไป ไปไหนอะวันนี้เพื่อนอีฟนำเที่ยว
ไปนัมบะ
จะไปดู เอ็น เอ็มบีสี่สิบแปดค่ะ
ไปโดทงบุรี
จะไปดู theater เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด ค่ะ เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด ค่ะ แล้วการทำผมของเพื่อนอีฟประมาณสองสามชั่วโมง ได้ผมแบบออกมาดีมาก วันนี้เราอยากไปเมดคาเฟ่
อุ้ย
เกิดเกิดอะไรขึ้น เพื่อนอีฟไปคุยไปเมดคาเฟ่ค่ะ อุ้ย ของเล่น ร้านของเล่นวะ เออ
โหมองตั้งนาน
ของเล่น กำลังตรวจหามื้อแรกของวัน
ไม่พูดดูเอง